ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก Mild Voice Channel นะคะ สวัสดีค่ะ เรื่องนี้นะคะก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับพ่อนางเอกนะคะที่ขายไร่ให้กับพระเอก แต่นางเอกก็ไม่ยอมจึงวางแผนให้พระเอกลวนลาม แทนที่พระเอกจะปฏิเสธ แต่เขากลับยอมรับ ทำให้ต้องรับผิดชอบโดยการแต่งงานกับนางเอก เรื่องราวจะสนุกแค่ไหนไปติดตามกันเลยค่ะ พายุฝนตั้งเค้าพักใหญ่ ก่อนจะเทลงมาราวกับฟ้ารั่ว นิทรากระตุ้นม้าที่ตนเองกำลังขี่อยู่ ให้วิ่งผ่านรั้วไม้สีขาวสูงท่วมเอว เข้าไปในเขตปศุสัตว์อย่างรวดเร็ว เสียงฟ้าคำรามรุนแรง ฟ้าผ่าเปรี้ยงปร้างลงมาหลายครั้งน่าหวาดกลัว หล่อนเปียกปอนไปทั้งตัว ปลายนิ้วเรียวกำบังเหียนแน่น เนื้อตัวเริ่มสั่นเทาด้วยความหนาวเย็น ที่พัดมากระทบร่างกายโดยรวดเร็วแบบนั้น นิทราไม่ใช่คนแข็งแรงนัก หล่อนค่อนข้างบอบบางกลมกลึง แม้มองดูปกติดีก็จริง แต่ทุกคนที่รู้จักและอยู่ในไร่เหมวัตมานาน จะรู้ว่าหล่อนค่อนข้างอ่อนแอ แต่นิทราก็อ่อนแอเพียงร่างกาย หากจิตใจของหล่อนค่อนข้างแข็งแกร่ง และไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆ สาวน้อยเร่งม้าที่ขี่อยู่ให้เร็วขึ้น ตัวคูงอเกือบซบไปกับลำคอของนางลำดวน ม้าที่หล่อนขี่ และในที่สุดก็มาถึงบ้านที่มองแวบเดียวก็รู้ว่ากำลังชุลมุนไปด้วยผู้คน หล่อนพาตัวมาแทรกเข้าไปในกลุ่มคนงาน ที่ถอยออกไปเป็นทางทันที ทุกคนเปียกปอน แต่ไม่มีใครรู้สึกเดือดร้อนกับฝน และพายุที่คะนองอยู่บนศีรษะเสียเลย นิทรามองผู้คนเหล่านั้น แล้วแหวกขึ้นไปตามบันได โผล่พรวดเข้าไปในตัวบ้าน ตอนออกจากบ้าน หล่อนไม่ได้สวมหมวกไปด้วย ดังนั้นเมื่อโผล่เข้าไป ทุกคนที่หันมาจึงเห็นสาวน้อยหน้าตาสะสวย แต่ตอนนี้เปียกปอนไปตั้งแต่หัวจรดเท้า เหมือนลูกหมาตกน้ำยังไงอย่างนั้น นิทรามองเห็นบิดาของหล่อนนอนเหยียดยาวอยู่บนโซฟา หนังสีน้ำตาลไหม้ก่อนอย่างอื่น และก็ชะงักอีกครั้ง เมื่อเหลือบไปเห็นคนคุ้นหน้าอีกคนหนึ่ง เข้าโดยบังเอิญ เขามาทำอะไรที่นี่ ร่างสูงใหญ่ของใครคนหนึ่ง แยกออกมาจากกลุ่มคนที่ดูแลบิดาของหล่อนอยู่ รอนตะวันเรือง เจ้าของไร่ตะวันฉายมาทำอะไรอยู่ที่นี่ แล้วพ่อของหล่อนเป็นอะไรไป เขาเดินเข้ามาหยุดอยู่ไม่ห่างหล่อน และบอกนิทราสั้นๆว่า พ่อคุณตกม้าอาการไม่ดีนัก พอเขาพูดจบ หล่อนก็ถลาเข้าไปคุกเข่าอยู่ตรงหน้าเก้าอี้ ที่พ่อของหล่อนนอนอยู่ นิทรากวาดดวงตามองสำรวจไปทั่วร่างพ่ออย่างเป็นห่วง พ่อขี่ม้าเก่ง ตกม้าได้ยังไงกันคะ ม้ามันตื่นฟ้าร้องครับคุณนิด ท่านไม่ทันระวัง เลยถูกมันสะบัดตกลงมา คนอธิบายคือหัวหน้าคนงาน ซึ่งเห็นเหตุการณ์โดยตลอด แล้วใครตามหมอหรือยังคะ ตามแล้ว ใครอีกคนหนึ่งตอบ ผมว่าเราทำอะไรไม่ได้ตอนนี้หรอกครับคุณนิด ต้องรอหมออย่างเดียว หัวหน้าคนงานบอกหล่อน นิทราถอนใจเฮือกทำอะไรไม่ถูก หล่อนนั่งพับเพียบแปะลงตรงหน้า ขณะที่คนงานหันไปหาร่างสูง ของคนที่ยืนกอดอกอยู่หมายจะขอคำปรึกษา จัดการให้เธอขึ้นไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนเถอะ เปียกปอนแบบนั้นเดี๋ยวก็ไม่สบาย รอนแนะนำ และนิทราก็หันมาได้ยินเข้าพอดี ฉันไม่เป็นอะไรหรอกค่ะ ว่าแต่คุณ มีธุระอะไรกับคุณพ่อหรือคะ หล่อนถามเขาอย่างสงสัย เพราะรอนไม่ได้มาที่นี่บ่อยนัก นานทีปีหนก็ว่าได้ และแต่ละครั้งที่เขามา นิทรารู้โดยสัญชาตญาณว่าจะต้องมีเรื่องสำคัญ ผมมีธุระอะไรน่ะ เอาไว้พูดกันทีหลัง แต่คุณจะไม่สบายแน่ ถ้ายังอยู่แบบนี้ รอนตอบมาทันที และกวาดตามองไปทั่วร่างบางของหล่อน อะไรบางอย่างในดวงตาคมกริบคู่นั้น ทำให้นิทรารู้สึกบอกไม่ถูก และชายหนุ่มก็บอกตัวเอง ว่าสาวน้อยตรงหน้าเขานี่ ไม่ใช่เด็กอีกต่อไปแล้ว เสื้อแขนยาวของหล่อนลูบแขนไปกับลำตัว อวดทรงอกกลมกลึง และบราเซียตัวน้อยให้เห็นชัดเจน เอวของหล่อนคอดกิ่วรับกับสะโพกผายตึง ในกางเกงยีนรัดรูป อวดให้เห็นร่างอรชรหน้ามองเกือบทุกสัดส่วน สายตาพิจารณาอย่างผู้ชายใช้กับผู้หญิง โดยเปิดเผยนั้น ทำให้นิทรารู้สึกแก้มร้อนเผา ก่อนจะถอยหลัง และเดินห่างไปอย่างรวดเร็ว ในที่นั้นมีรอนกับหัวหน้าคนงาน และคนรับใช้เพียงสองคน รอนหันมายิ้มกับหัวหน้าคนงาน ที่ส่ายหน้ากับความหัวดื้อของหล่อน เอม ดูแลท่านไว้นะ เดี๋ยวคุณนิดก็คงลงมา ฉันจะไปดูข้างนอกหน่อย ไม่รู้ว่าต้อนวัวมาได้หมดหรือเปล่า มันกระเจิดกระเจิงไปไหนบ้าง พรุ่งนี้ต้องออกตาม คุณรอนอยู่พักซะที่นี่เลยสิครับ ไม่ต้องเที่ยวไปเที่ยวมา หัวหน้าคนงานสั่งเด็กรับใช้ แล้วหันมาบอกชายหนุ่ม แต่รอนมองตามร่างบางที่ลับหลังขึ้นบันไดไวๆ แล้วทำสีหน้าครุ่นคิด ผมรู้สึกว่าเธอจะไม่ค่อยพอใจนัก คุณนิดก็เป็นแบบนั้นล่ะครับ แต่ก็คงเข้าใจได้เอง ผมว่าเธอจะไม่เข้าใจง่ายๆล่ะสิ แต่คุณจำลองก็ทำเพื่อเธอนะครับ ท่านอยากให้คุณนิดสบาย ถึงตัดสินใจแบบนั้น แล้วท่านก็อายุมากแล้ว คงอยากจะพักนะครับ หัวหน้าคนงานพูดจบ ก็เดินออกไปจากบ้าน ทิ้งให้รอนขยับตัวหันมามองคนเจ็บ ที่นอนเหยียดยาวอยู่บนโซฟาเพียงลำพัง เขาถอนใจยาว แล้วมองขึ้นไปเบื้องบนอีกครั้ง หล่อนจะว่ายังไงนะ ถ้ารู้เรื่องที่เขาและบิดาของหล่อนได้ตกลงกันเรียบร้อยแล้ว ชายหนุ่มทรุดตัวนั่งลงบนโซฟาเดี่ยวใกล้ๆ หยิบแก้วบรั่นดีที่สาวใช้นำมาให้ขึ้นจิบ ครู่ใหญ่ๆ เขาก็เห็นหล่อนเดินลิ่วลงมาจากชั้นบน ในชุดอยู่บ้านผ้าพื้นสีขาว มีลวดลายจุ๋มจิ๋มน่าดู ผมยาวที่ผูกเป็นหางม้าถูกสระ และเป่าจนแห้งปล่อยสยายเต็มหลัง รอนพินิจดวงหน้าอ่อนเยาว์และร่างโปร่งบาง ในแคปเทนยาวกรอมเท้านั่น แล้วก็เห็นใจคุณจำลองอยู่มาก หล่อนเป็นลูกสาวคนเดียว น่ารักน่าถนอม และไม่ใช่ประเภททนแดดทนฝนเท่าไหร่ แม้จะเกิดและเติบโตมากลางทุ่งหญ้าป่าโปร่งนี่ก็เถอะ การที่คุณจำลองพยายามเลือกอนาคตที่สะดวกสบาย ไว้ให้หล่อนก็ถูก ทั้งๆที่รอนรู้สึกเสียดาย เสียดายอะไรเขาก็บอกไม่ถูกเหมือนกัน เพราะสายตาที่จับจ้องไปยังร่างของหล่อน มันถอนกลับมาได้ยากเย็นสิ้นดี เขาหลุบเปลือกตาลงมองแก้วในมือ เมื่อหล่อนลงมาถึงกึ่งกลางบันได แล้วหยุดมองเขาชั่วครู่ ก่อนจะเดินเรื่อยลงมาจนถึงชั้นล่าง ดวงตากลมโตราวกวางของหล่อน ดูจะมองเขาอยู่อย่างไม่วางตา และเต็มไปด้วยรอยเคลือบแคลงสงสัย สาวน้อยไปทรุดร่างลงคุกเข่ามองบิดา ซึ่งนอนสงบนิ่งอยู่ ขณะนั้นทั้งห้องเงียบกริบ มีเสียงสาวใช้กำลังเตรียมตั้งโต๊ะอยู่ในครัว เพราะเลยเวลาอาหารมานานแล้ว แต่ยังไม่มีใครทานอะไร นิทรามองพ่อแล้วอยากหันไปถามผู้ชายที่นั่งเหยียดยาวอยู่อีกมุมห้องหนึ่งว่าเขามีธุระอะไรกัน แต่มองมองดูเขาคงไม่อยากพูดกับหล่อนหรอก เพราะเจอกันทีไร เวลาถูกพ่อเรียกไปไหว้เขาเขาก็รับไหว้และไม่สนใจหันมามองหล่อนอีกเลยสักนิด ถึงครั้งนี้ก็เถอะ นิทราทอดสายตาออกไปนอกกระจก เห็นท้องฟ้ามืดมิด แล้วก็ต้องหันมามองผู้เป็นแขกใหม่ ฝนข้างนอกยังไม่ซาสักที เขาจะกลับไล่เขาหรือเปล่านะหรือจะค้างที่นี่ สาวใช้ออกมากระซิบบอกหล่อนว่าอาหารเรียบร้อยแล้วจึงชำเลืองมองไปยังเขาใหม่ เชิญทานข้าวเถอะค่ะ หล่อนบอกเขา แล้วคุณล่ะ หล่อนแย้ง ฉันอยากอยู่ดูคุณพ่อก่อน คุณช่วยอะไรท่านไม่ได้หรอกต้องรอหมอ และทางที่ดีคือการดูแลตัวเองให้แข็งแรงเอาไว้ก่อน เพื่อจะได้ดูแลพยาบาลท่านได้ คุณเห็นด้วยกับผมไหม แน่นอนนิทราเห็นด้วยแต่หล่อนไม่ทันตอบเขาก็ลุกขึ้นเดินมาทางหล่อนเสียก่อนและหยุดลงตรงหน้า และเจ้าของเขาก็ไม่ควรปล่อยให้แขกทานอาหารลำพังหรอก คุณไปทานเป็นเพื่อนผมหน่อยแล้วกัน อีกไม่นานหมอคงมาถึงแล้ว รอนรีรอหล่อนเป็นเชิงให้นิทราเดินไปแล้ว และหล่อนก็ไม่มีทางเลือกที่ดีไปกว่านั้น หมอมาถึงหลังจากอาหารมื้อสั้นๆนั้นสิ้นสุดลงแล้ว ทั้งหล่อนและเขาก็เดินออกมายังห้องโถงใหญ่นั่นอีกครั้ง หมอได้จัดห้องด้านล่างใหม่ แล้วเคลื่อนย้ายคนไข้เข้าไปด้วยสีหน้าหมกมุ่นไม่สู้ดีนัก ผมคิดว่าต้องไปโรงพยาบาลขอเอ็กซเรย์ให้ชัดๆดีกว่า ไม่มีใครปฏิเสธความคิดนั้น และได้แต่ยืนอออยู่รอบเตียงคนป่วยอย่างเป็นห่วง บิดาของหล่อนทำท่ารู้สึกตัว ลืมตาขึ้นมองทุกคนแล้วมาหยุดที่หล่อน ยายนิด พอพ่อเรียกหล่อนก็ถลาเข้าหาทันที คะคุณพ่อนิดอยู่ที่นี่แล้วค่ะ ไม่ต้องกังวลหรอกลูกพ่อไม่เป็นอะไร ดูแลตัวเองให้ดีนะลูก ค่ะพ่อ พ่อพยายามเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้ลูกแล้ว คุณจำลองพึมพำออกมาก่อนจะหลับไปใหม่ ท่ามกลางความไม่เข้าใจของบุตรีนัก หล่อนมองดูพ่อแล้วก็มองดูบุรุษร่างสูงตรงหน้า รอนขยับไปหยุดอยู่ที่ริมหน้าต่างโดยมีหญิงสาวเดินไปหยุดอยู่ใกล้ๆเพื่อให้หมอดูคนไข้อีกครั้งโดยละเอียด คุณคงไม่ว่าอะไรใช่ไหม ถ้าผมจะค้างที่นี่ เขาก้มลงถาม และหล่อนก็เงยหน้าขึ้นมอง ดวงตาสองคู่สบกันอย่างค้นคว้า และแสวงหาคำตอบ และนิทราก็เป็นฝ่ายพยักหน้า เชิญตามสบายค่ะ ดิฉันจะให้คนจัดห้องให้ ใช้คำแทนตัวเองจนแก่ไปเลยนะคุณ เขาค้อนให้ แล้วก็เดินห่างไป หมอบอกให้พาบิดาหล่อนเข้าโรงพยาบาลพรุ่งนี้ และคืนนั้นหมอก็ค้างอยู่ที่ไร่นั้นด้วย รอนตื่นเช้าตามความเคยชิน แล้วแต่งตัวลงมาข้างล่าง เขาถามถึงหมอกับเด็กรับใช้ ทราบว่ายังไม่ตื่นเพราะนอนดึก ทั้งๆที่เมื่อคืนหมอกับเขานั่งคุยกันอยู่นาน ก่อนจะแยกกันเข้าห้องนอนพร้อมๆกัน อาจเป็นเพราะหมออายุมากแล้ว แต่เขายังหนุ่มฉกรรจ์ ร่างกายแข็งแรงกว่าก็ได้ รอนเดินลงมาถึงห้องคนป่วย และเปิดเข้าไปทันที เขาหวังจะมาพบคุณจำลองก่อน เพื่อพูดธุระกันสักสองสามคำ ต่อจากเมื่อวานที่ค้างอยู่ แต่ภาพที่เห็นทำให้หัวใจแข็งๆของลูกผู้ชายอย่างรอนอ่อนยวบลง นิทราซุกร่างของหล่อนอยู่ข้างๆร่างของพ่อ หน้าตาในยามหลับดูไม่ผิดกับเด็กหญิงเล็กๆ ไร้เดียงสาและช่วยตัวเองไม่ได้ นี่ล่ะที่คุณจำลองรู้ดี ว่าหล่อนคงไม่สามารถรับช่วงงานปศุสัตว์ที่หนักหน่วงนี้ไปจากเขาได้อย่างแน่นอน และพยายามขายมันเสียให้กับชายหนุ่มที่รู้จักกันมานานเช่นรอน ซึ่งไม่กดราคามันต่ำจนเกินไป คุณจำลองตื่นแล้ว และยกมือขึ้นลูบศีรษะลูกรักที่หลับสนิทอยู่กับอก มือข้างหนึ่งของนิทราวางลงบนอกของพ่อ แสดงความรักและห่วงใยอันลึกซึ้ง ผู้สูงวัยกว่าส่งยิ้มให้เขา ก่อนจะก้มลงมองลูกสาว เพิ่งมาหลับเอาตอนค่อนรุ่งนี่เอง คงจะเป็นห่วงผม คุณจำลองบอกเขา แล้วก้มลงมองลูกอย่างเอ็นดู คุณคงเข้าใจนะรอน ว่าทำไมผมถึงต้องขายที่นี่ คุณจำลองพูดขึ้นเบาๆ เมื่อรอนทรุดตัวลงนั่งเก้าอี้ใกล้ๆ ครับ ผมเข้าใจ เธอยังเด็ก คุณจำลองพูดต่อ ไม่ค่อยแข็งแรงอย่างใครๆเขาเท่าไหร่ ทำงานหนักอย่างผู้ชายเราไม่ได้ รอนพยักหน้าและหลุบเปลือกตาลงมองปลายนิ้วเรียวกลมกลึง ราวลำเทียนบนอกคุณจำลองแวบหนึ่ง เมื่อขายที่นี่ได้ผมจะพาเธอเข้าเมือง หาบ้านดีๆสักหลัง ให้เธอได้เรียนต่อหรือทำอะไรก็ตามที่เธอชอบ อยากให้เธอสบายก่อนที่ผมจะตาย ขณะนั้นหล่อนเริ่มรู้สึกตัว ลืมตาขึ้นมองคนโน้นทีคนนี้ที นิทราหน้าเป็นสีเรื่อขึ้น เมื่อเห็นดวงตาของรอนที่ทอดมองมาด้วยความหมายที่หล่อนไม่เข้าใจ สาวน้อยลุกขึ้นจากอกพ่อทรงตัวนั่ง เสยผมยาวรุ่ยร่ายนั้นเป็นทาง อวดดวงหน้าอิ่มหวานที่ไม่ว่าจะหลับหรือตื่นก็มองดูสวยในความคิดของรอน พ่อว่าจะขายอะไรนะคะ คำถามของหล่อนทำให้บุรุษทั้งคู่ปลายตามาสบกันนิ่งอยู่เป็นครู่ พ่อตั้งใจจะขายที่นี่ลูก คุณจำลองบอกหล่อนขณะที่นิทราทำสีหน้างุนงง อะไรนะคะ ขายที่นี่หรือคะ